ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ผุดขึ้นมาในใจอยากจะพูดจากันเรื่อง ผู้ขอ แล้วก็ผู้ให้ ให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ ที่จะดำเนินการใช้ชีวิตในกระแสโลก และในกระแสธรรมควบคู่กันไป จากประสบการณ์ผู้พูดเองในวาระปัจจุบันเป็นผู้สูงวัย ก็ได้มีประสบการณ์ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันดังกล่าว ก็จะเห็นว่า เนื้อ คำพูดคำนี้เราต้องเปิด กำลังใจสองทางด้วยกัน กำลังใจพื้นฐานของกระแสชาวโลก ที่มีจิตสำนึกก็ดีที่เรียนรู้จิตสำนึกก็ดี ก็ต้องหัดสังเกตพฤติกรรมของตัวเราเอง ว่าเรานั้นใช้ชีวิตในกระแสโลกควบคู่กับกระแสธรรมหรือไม่ ถ้าเราใช้ชีวิตในกระแสโลกนั้น เราจะต้องตรวจสอบพฤติกรรมทางกายทางวาจาทางใจของเรา ในหน้าที่ การเคลื่อนไหวต่างๆนั้น นะต้องประกอบการเรียนรู้ตัวเราเอง ว่าเรานั้นอยู่ในสถานะผู้ขอ หรือว่าผู้ให้ หรือว่าเป็นผู้ขอพร้อมกันเป็นผู้ให้ อย่างนี้นะก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจตัวเราเอง ได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นชีวิตในกระแสโลกทุกสายอาชีพ ต่างๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็จะควบคู่กันนะครับเป็นผู้ขอและก็ผู้ให้ ในกระแสโลก ควบคู่กันในเหตุการณ์เดียวกันนั้น เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้พิจารณา การกระทำของตัวเราหรือของสังคมก็ดี นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะให้เกิดบุญเกิดกุศลนั้น เราก็จะต้องสังเกตเป็นแล้วก็ดูเจตนาให้เป็นด้วย ถ้าหากว่าเราดู ตัวเองแล้วก็เจตนา ประกอบไปด้วยความสุจริตเนี่ยนำหน้า เราต้องมีเหตุผลในการที่ เราอยู่ในสถานะการขอแล้วมีเจตนาจะไปเกื้อกูลอุดหนุน ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ให้เกิดการประคองชีพประคองชีวิต แล้วก็ทำให้เป็นบุคคลหรือสังคมนั้นอยู่รอดปลอดภัย กันด้วยเหตุอะไร นี่คือการขอแล้วก็มีประโยชน์เกิดขึ้น กับสังคมกับมวลมนุษย์กับตนเองด้วย นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา ใช้เนื้อเดียวกันในหน้าที่การขอ แล้วก็การให้นะครับ นั้นถ้าหากว่าเรามีโอกาสในตำแหน่งผู้ให้ นะเราจะต้องพิจารณาในกระแส ธรรมเนี่ยเอามาพิจารณาควบคู่กับการเป็นผู้ให้ ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเรา ก้มหน้าก้มตาขาดการไต่ตอง ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ บางทีเนี่ยเรา ใช้คำพูดเราเพื่อจะเอาตัวเรานั้น ให้อยู่รอดปลอดภัย แต่เราไม่ได้คำนึงถึง ผู้ที่ จะให้นะครับ จะเดือดร้อนหรือไม่นะครับ หรือว่าผู้จะขอเนี่ย จะต้องเดือดร้อนต่อไปหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องทบทวน ตั้งแต่เริ่มในครอบครัวเราเองเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นกันนะฮะบางทีเราใช้ชีวิต ในกระแสโลก ในตอน เยาว์วัยเนี่ยตอนเด็กๆนะครับ เราก็สามารถที่จะพิจารณานะสิ่งที่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับชี้นำ หรืออบรมเนี่ยนะครับ ลูกหลานด้วยการรำคาญ นะแล้วก็ใช้วาจา รุนแรงนะครับ แล้วก็สนองตอบการให้ อย่างนี้เรียกว่าให้โดยขาดการไต่ตอง ใช้วาจา หยาบคายรุนแรงแล้วก็หยิบยื่น สิ่งที่เป็นผู้ขอลูกหลานมาขอนี่ก็ให้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ทบทวนไต่ตองว่าจะเกิดคุณหรือเกิดโทษ เหมือนกันใช่ไหมนี่นี่กระแสโลก ใช่ไหมจะเห็นว่าช่วง เมื่อเรามีกำลังจะให้แล้วก็ให้ขาดการไต่ตองแล้ว ก็เป็นผลเสียนะครับให้กับผู้ที่ ผู้ขอ เพราะผู้ขอจะไม่รู้เหตุรู้ผลเลยว่าสิ่งที่ขอไปนั้นผู้ที่ให้นั้น เดือดร้อนหรือไม่นะครับ และได้มาด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดถูกต้องหรือเปล่า ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีการไต่ตองให้ดี ยับยั้งให้ดีเนี่ย เราบอกกล่าวด้วยคำพูดคำจา นะครับด้วยเหตุด้วยผลก่อน แล้วก็มีการสงเคราะห์ตามเหตุอันควรเนี่ยอย่างนี้มีเขาเรียกว่ามี การพิจารณาในการที่ อาจจะมอบหมายหรือจะให้ผู้หนึ่งผู้ใด หรือจะรับจากผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามนะครับ ก็เป็นสาระสำคัญในการใช้ชีวิตในกระแสโลก นะครับ แต่สิ่งที่เราจะเห็นกันเนี่ยถ้าเรา เรียนรู้การขอกับการให้เนี่ยนะ ในกระแสโลกก็จริงจะเห็นว่าการขอนั้น รู้สึกว่ามีความทุกข์มากกว่าการให้ นะครับแต่ถ้าหากว่าเราให้แบบมีเหตุมีผลเนี่ยมีความพอดี ก็จะไม่หนักเท่ากับการขอนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ไตร่ตรองให้ดีเนี่ยขาดเหตุขาดผล ให้เพราะความโทสะให้เพราะความรำคาญ ให้แล้วเกิดการเป็นทุกข์กับตนนี่ก็ถือว่าผู้ให้ก็เดือดร้อน เหมือนกันใช่ไหมเพราะนั้น เราต้องไต่ตรองยับยั้งให้พอควรพอดี ในการที่จะ มอบหมายสิ่งหนึ่งสิ่งใดในการที่จะสละการจะเกื้อกูล นะครับเพราะนั้น ในกระแสโลกก็มีวิธีการดังกล่าวคล้ายๆกัน แต่ในกระแสธรรมเนี่ยนะครับ เราต้องดูเจตนานะฮะเดี๋ยวเราเราจะเห็นกันนะ บรรพบุรุษต่างๆเนี่ยมีการบอกบุญ การสร้างเสนาสนะการสร้างกุศลจากการปฏิบัติบูชา จากการระลึกในคุณงามความดี ชักชวนคู่คนไปทำความดี อย่างนี้เรียกว่าการขอไปสู่การทำประโยชน์เกิดขึ้น นะครับเห็นว่าผู้ขอเหล่านี้เป็นสะพาน นะเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งในการที่ สร้างบุญและบารมีเห็นไหม เนี่ยการขอเนี่ยบางทีก็มีประโยชน์มหาศาลเนื่องจากเสียสละ เวล่ำเวลาเสียสละคำพูดทางกายทางวาจาทางใจ โดยเจตนาอันบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ที่จะชี้นำบอกกล่าวขอร้องวิงวอน ให้ไปร่วมกิจกรรมการกุศลต่างๆการพัฒนาวัตถุภายนอกการพัฒนาวัตถุภายใน มีการชักชวนมีการบอกกล่าว มีการนำเสนอเนี่ยแหละครับ นี่เรียกผู้ขอที่มีคุณประโยชน์อย่างยิ่ง รวมถึงพระคุณเจ้าที่ออกเดินบิณฑบาตก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ขออันประเสริฐ นะครับที่เราไปตีความว่าไม่ประกอบสัมมาอาชีพการงานเนี่ยนะความจริงท่านประกอบสัมมาอาชีพการงานด้วยความสุจริต นะครับการไปขอบิณฑบาตหมายถึงท่านจะไปโปรดสัตว์ ให้ได้พิจารณานะครับ คุณงามความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมของพระสงฆ์ มีเนื้ออะไรบ้าง นะครับ เนื้ออะไรบ้างจึงได้มีการออกบิณฑบาตยามเช้า นะก็ฝึกฝนให้พุทธบริษัทสี่ มีการสร้างบุญสร้างกุศลกันตั้งแต่ภายนอก คือการใส่เขาเรียกใส่บาตรนะฮะ ใส่บาตรทำบุญอย่างนี้ นะครับแล้วพระคุณเจ้าก็ต้องนอบน้อมพระธรรมนั้น นะที่จะเป็นผู้ที่เรียนรู้พระธรรมสืบทอด ให้เกิดเขาเรียกเกิดศีลสมาธิปัญญานะครับ นี่แหละครับทำให้เกิดบุญกุศลได้จะมีผู้รักษา คุณงามความดีของพระพุทธของพระธรรมของพระสงฆ์ ด้วยความถูกต้องนั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา นึกคิดว่าการขอเนี่ย คือผู้ที่เอ่อ เป็นลบนะจริงๆและการขอก็เป็นบวกได้นะครับ ใช่ไหมเกิดกุศลเกิดการ ขยายวงให้เกิดการเจริญกุศลพัฒนากายวาจาใจ นะครับให้เกิดพร้อมเพรียงให้เกิดการสอดคล้อง ทำให้เกิดสั่งสมไปด้วยบุญกุศลต่างๆผลจากการทำกุศลเหล่านี้ เราจะเห็นประวัติศาสตร์ ผู้ที่เข้าถึงกระแสความศรัทธา แล้วไปสู่การกระทำอย่างนี้ ท่านก็จะมีกำลังนะครับที่จะ แจ่มใสเบิกบาน มีความอบอุ่น มีเจอหน้าเจอตากันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ มีเรื่องเสวนากันก็ไม่นำไปสู่ความแตกแยกกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อสู่การขอแล้ว นะครับขอบิณฑบาตขอแสดงธรรม นะครับขอคำชี้แนะอบรมนี่แหละครับเห็นไหมผู้ขอที่เป็นกุศลเนี่ย ก็เป็นในแนวของการเรียนรู้ นะเรียนรู้ไปสืบทอดต่อๆกันไป ไม่ให้คุณงามความดีนั้นหมดสิ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าไม่มีผู้ขอให้เกิดบุญกุศลเหล่านี้ ก็ทำให้หมดหนทางของการที่จะเรียนรู้ บุญกุศลบารมีในการพัฒนากายวาจาใจ ของกันและกัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาพิจารณากันว่าเราใช้ชีวิต ในการครองเรือนในการอยู่กับสังคมและก็ในหน้าที่การงานต่างๆเรากำลังทำหน้าที่การขอหรือการให้ ของตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นผู้น้อยก็ตาม ก็สามารถเป็นผู้ให้ พร้อมผู้ขอไปด้วยนะครับ แต่ทีนี้จะให้ปลดปล่อยนะฮะการที่เป็นผู้ให้ กลายกลายเป็นว่าจะได้บุญกุศลบารมี นะครับ จัดสรรให้แนวทางของชีวิต นั้นเข้าสู่การเป็นผู้ให้ด้วยความบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ อย่างเราเห็นว่าอย่างเราทำนาทำไร่ทำสวนอะไรก็ตาม เราจะเห็นว่าจิตใจของเราถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่นปรารถนาจะ ผลิตนะครับ พืชผักพันธุ์อาหารเนี่ยภัตตาหารเนี่ยนะครับ ให้มีเกิดคุณเกิดคุณประโยชน์นะครับไม่มีพิษ หรือสารพิษต่างๆนั่นหมายถึงเราผลิตก็ตามแล้วเราก็เป็นผู้ให้ไปในตัวใช่ไหมครับ ให้สิ่งที่ดีที่งามไปสู่มวลมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ปราศจากโทษปราศจากภัยใช่ไหมครับ ทั้งๆที่เราประกอบการค้าขายนะเราเราผลิตพืชผักพืชผักธัญญาหารเนี่ยเราก็ประกอบอาชีพค้าขายไปนั่นแหละแต่ว่า สิ่งที่เราจะเห็นกันก็คือเรื่องของเจตนาผลิตด้วย คุณค่าของที่ผลิตมานะครับทุกเรื่องนะไม่ใช่หมายถึง เรื่องหนึ่งเรื่องใดเรื่องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจการดำเนินชีวิต ในหน้าที่ต่างๆแล้ว เราจะเห็นว่า เราเหมือนเราทำการทำงานเหมือนการขอนะ แต่จริงๆแล้วเราเป็นผู้ให้ ในขณะผู้ขอนั่นแหละขอทำงานขอเกี่ยวข้องขอรับผิดรับชอบ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นโดยพร้อมเพียงกันก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีจิตตั้งมั่นทางเดียว อยากจะได้ทางเดียวไม่ปรารถนาจะเป็นผู้ให้เนี่ยนะครับ หรือเสียสละเนี่ยก็เราจะเห็นกันในพฤติกรรม เราไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนี่ยถ้าเรามีเจตนาที่จะตั้งใจ รับจ้างเกี่ยวข้าวด้วยความมุ่งมั่นนะครับ โดยที่กติกาสังคมเนี่ยเขาเป็นอย่างไร เราก็มุ่งมั่นที่จะกระทำหน้าที่ของเราในการรับจ้างเกี่ยวข้าวด้วยความ มุ่งมั่น ไม่ได้มุ่งมุ่งหวังแต่เรื่อง ผลประโยชน์เฉพาะตนนะครับ เราจะต้องทำการ ด้วยความปาณีต ดูเรื่องความเสียหายต่างๆจะเกิดขึ้นหรือไม่อันนี้คือสอดส่อง ด้วยเจตนาการให้ใช่ไหม เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ภายในถ้าหากว่าเรามีภายในเป็นอย่างนี้ เรียกว่าเรานั้นก็สั่งสมบุญกุศลของเรานะครับ ให้มีการกระทำหน้าที่ จากการให้ของเราเหมือนกันนะครับ ทำด้วยจิตสำนึกทำด้วยมี การไต่ตอง ว่าทำไปแล้วจะเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะด้วยการขอและการให้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะมันจะ ประจักษ์ด้วยเหตุของความเป็นจริงนะครับ จากประสบการณ์ที่เราใช้ชีวิตกันมาในกระแสโลก เราจะเห็นกันนะครับว่าการที่เรา สามารถประกอบสัมมาอาชีพ เรามีการตรวจสอบตัวเราหรือไม่ว่าเรานั้นปรารถนาจะให้ หน้าที่ในการกระทำอาชีพนั้น มีความถูกต้องมีความ คุ้มค่ากับการที่ได้ทำออกไป นะครับนะทำแล้วเอาใจใส่ทำแล้วมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ เกิดผลผลิตที่เกิดขึ้น อย่างนั้นเรียกว่า เป็นทั้ง ผู้ขอที่จะแสดงฝีไม้ลายมือ และก็เป็นผู้ให้ในการเจตนาจะให้เกิดผลสำเร็จ และเกิดความเจริญงอกงามของผู้ที่ได้เกี่ยวข้อง สืบเนื่องกันไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ต่างๆเราจะเห็นว่า หลากหลายมนุษย์ทั้งหลายที่มีการใช้ชีวิต ในสังคมด้วยกันเนี่ยนะครับ สามารถเห็นความเจริญ ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีที่ทางใจก็ดี นะครับประกอบไปด้วยสิ่งที่ยึดเหนี่ยว และมีการพัฒนาตนเอง นะครับพัฒนาสังคมเนี่ย ให้มีการประคับประคองกันรู้เขารู้เรา อันนี้เป็นเรื่องที่พูดจากันอยู่คุ้นเคยนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา มีการฝึกย้ำเข้าไป ให้ถึงภายในจิตในใจด้วยจะเห็นว่าขณะที่เราประกอบกิจต่างๆนั้น เรามีความสำนึกอย่างไรนะครับ ในการที่เราจะต้องมีการดูแลเอาใจใส่ ให้ทุกคนนั้นหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเราต่างๆนั้นมีความสุข มีความพอเพียง มีเหตุมีผลมีเรื่องของการเอื้อเฟื้อแล้วก็แบ่งปันกันอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจต่างๆเนี่ยนะ เราจะเห็นกันทั่วๆไปในโลก อดีตและปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ย ใช้ชีวิตครองเรือนอยู่กับบรรพบุรุษ ซึ่งมีเหตุปัจจัยสี่มากมายเพียบพร้อมแล้ว เราแทบจะไม่ได้เป็นผู้ให้เลยนะครับเท่าที่เราสังเกตดูน้อยมาก เราจะเป็นผู้ขอแล้วก็เป็นผู้อยากได้อยากมีอยากเป็น อยากแบ่งปัน ทางเดียวก็มากมายนะครับสุดท้ายก็ล้มเหลว กันก็มากมายทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าการที่ ในสถานะต่างๆที่เราดำเนินชีวิตกันเนี่ยถ้าหากว่าเรา มีจิตสำนึก ให้รู้จักการเป็นผู้ขอแล้วก็เป็นผู้ให้ นะครับจำเป็นต้องเป็นผู้ขอเพราะว่าเกิดจากบรรพบุรุษนั้น สั่งสมเหตุปัจจัยสี่ไว้มากมายสั่งสมเหตุของสัจธรรมเอาไว้ ท่านก็จะมีโอกาสพิจารณาอบรมชี้แนว ในการที่จะให้ลูกให้หลานของเราสร้างจิตสำนึกในการที่จะสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น กับตนและคนรอบข้างอย่างไรใช่ไหมครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จำเป็นมากที่เราจะต้องหยิบพระธรรมคำสอนเนี่ย นะครับ เอามาเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความที่ผิดพลาดมากเนี่ยด้วยเหตุของบรรพบุรุษเราสั่งสมเหตุปัจจัยสี่ไว้ จนกระทั่งไม่ได้มีการ อบอกกล่าวก็คือการให้ วิธีการในการที่สร้างเหตุปัจจัยสี่เอามาใช้ชีวิตกันนะครับ ถ้าว่าเรา เงื่อนงำเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวไม่มีการแสดง กำลังใจนะครับอบรมทางกายทางวาจาทางใจ แล้วไปสู่หน้าที่ต่างๆด้วยความขยัน ด้วยการมีศีลธรรมแล้ว เราอาจจะขาดตกบกพร่องไปจนกระทั่งสูญเปล่าของชีวิต ตั้งแต่เกิดมาก็เป็นผู้ขอทางเดียวก็ได้เหมือนกัน นะครับไม่สามารถจะเข้าถึงการเป็นผู้ให้นะฮะ ผู้ให้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้ที่เบาสบายถ้าจิตใจเข้าถึงนะครับ พอให้แล้วไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยยิ่งเข้าถึงปราณีตเลยนะครับ ให้แล้วเห็นเหตุเห็นผลในการจะเกื้อกูลไป ด้วยการไม่ทำร้ายตัวเองนะเพราะนั้น พวกเราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันว่า นะครับการดำเนินชีวิตนะครับของทุกท่านทุกคนในกระแสโลก การประกอบหน้าที่การใช้ชีวิตครองเรือน อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานบริวาร เราก็ต้องมาพูดจากัน การพูดจากันเนี่ยในขณะที่เราต้องพูดต้องจาเสร็จเจรจากันเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับในเนื้อหานะครับว่า ขณะหนึ่งเราก็เป็นผู้ให้ ในการให้แนวทางในเปิดวิธีการในการที่จะดำเนินชีวิตก็คือการเป็นผู้ให้ และในขณะที่เราเป็นผู้ให้นั้น เราก็ต้องสามารถที่จะเป็นผู้ขอได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เราให้ทางเดียว ไม่คิดจะขอเนี่ยเหมือนกับที่เขาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าน้ำเต็มแก้วนะครับ ไม่เคยรู้เรื่องเขาเลยเขาต้องการอะไร แต่เราจะยัดเยียดของเราเนี่ยให้อย่างเดียวนะฮะอันนี้เขาเรียกว่า เรียนรู้แต่ทางเดียวไม่เคยเรียนรู้การเป็นผู้ให้ผู้ขอนะครับ ก็ทำให้เกิด การไม่สนุกไม่เพลิดเพลินไม่เกิดการ อยากจะเสวนากันต่อหรือเรียนรู้ต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลายครั้งหลายคราวที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยนะครับ เห็นว่ามีผู้นำเสนอทางเดียวไม่เคยเป็นผู้ขอไม่เป็นผู้รับฟังเลย อันนี้ก็ผิดพลาดนะครับเราต้องรับฟังได้ แล้วก็เป็นผู้ที่สามารถจะแลกเปลี่ยนได้นะครับ การแลกเปลี่ยนหมายถึง ฝ่ายให้ฝ่ายขอก็เกิดขึ้นนะครับจะเห็นได้นะในสังคมเนี่ยถ้ามีคนสองคนคุยกัน อีกคนหนึ่งไม่เคยพูดอีกคนหนึ่งพูดข้างเดียวเนี่ย สังเกตดูได้คุยไม่นานก็เบื่อหน่ายนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการ แลกเปลี่ยน ขณะที่พูดจากันก็ต้องแลกเปลี่ยน หยุดฟังเขาได้นะครับ หยุดการเขาเรียกว่าหยุดก็คือการรับฟังได้ก็คือขอนั่นแหละ ขอเป็นผู้รับฟังนะครับ อีกฝ่ายและเมื่อโอกาสที่เราได้ฟังแล้วเราก็สลับเป็นผู้ที่ให้บ้างนะครับ เนื้อหาอะไรก็ต้องหยุดได้ อ่าเขาเรียกเปิดได้หยุดได้นะครับเพราะฉะนั้น เราพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายเนี่ยปรับประพฤติปฏิบัติ พัฒนากายวาจาใจ ก็ต้องมีการควบคุมตัวเองด้วยสติและลึก ระวังการใช้ชีวิต ตั้งแต่เริ่มอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไปเนี่ยนะครับ ใช่ไหมก็เหมือนกับ ลูกหลานอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสละการให้ อดโบราณเขาบอกอดเปรี้ยวอดหวานเนี่ยนะครับ นั่นคือการให้ไงฝึกฝนการให้รูปแบบกายวาจาใจ เพื่อจะให้ลูกหลานได้เห็นภาพได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นที่เราได้มีการ ให้จากกายวาจาใจไปสู่ลูกสู่หลาน พูดจาอะไรก็ต้องมีศีลธรรม อ่อนน้อมสัมมาคารวะนั่นคือการให้นะครับ แล้วก็แสดงไปด้วยทางกาย ที่อ่อนน้อมตาม ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เหล่านี้เราก็ใช้หลักศีลธรรมหลักของพระธรรมคำสอน ให้เกิดมงคลอย่างยิ่งในการที่เราจะควบคุมตัวเราเอง นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย ที่เรารู้สึก ตั้งความคิดของเราไปก่อนเนี่ย เขาเรียกว่า ไม่ได้เปิดใจในการเป็นผู้ขอผู้ให้ นะวางแผนเองคิดเองเออเอง เลยก็ไม่รู้เลยว่า อะไรที่มันเกิดคุณงามความดี กันอย่างไรนะจะเห็นว่าเราใช้ชีวิตกันมาตั้งแต่เยาว์วัยแล้วก็มาสู่ท่ามกลาง นะครับแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิตนั้น เราจะเห็นว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ ชีวิตจากการพูดการคิดการกระทำ ไปแล้วเนี่ยนะเราก็จะอยู่ในทางเดียว บางทีแล้วก็เป็นผู้ขออย่างเดียวบางทีแล้วก็เป็นผู้ให้อย่างเดียวนะครับ แต่ด้วยความเป็นจริงนั้นจะต้องควบคู่กันในการใช้ชีวิตกระแสโลก นะครับกระแสธรรมก็ต้องเหมือนกันก็ต้องมีผู้ขอผู้ให้ เหมือนกันเพราะนั้นแต่กระแสธรรมเนี่ย มันหมายถึงการเห็นจิตเพิ่มเติมด้วยนะครับ กระแสโลกเขาเรียกว่ามีการตักเตือนตัวเองนะครับสำรวมเฉยๆ นะครับและทำหน้าที่โดยชอบ นะครับกระแสธรรมก็คือมีเหตุมีผลมีการพิจารณานะครับ การขอการให้ต่างๆนั้น ก็หมายถึงการฝึกฝนอบรมตัวเองนะครับ ให้เกิดแนวทางที่พัฒนาให้เกิดความถูกต้องดีงาม ในสังคมในพื้นที่เราได้อยู่ใกล้ชิด กับครอบครัวกับสังคมต่างๆกับหน้าที่ต่างๆรวมแล้วเป็นเรื่องที่เราจะต้องมองถึงสังคมส่วนรวม ให้เกิดความรักความสามัคคีเอื้อเฟื้อแบ่งปันนั่นคือกระแสโลก ถ้ากระแสธรรมเนี่ย ต้องเรียนรู้ การให้หรือการขอนั้น สู่การปล่อยวางให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น เหล่านี้เราก็นำมาพูดจากัน เป็นแนวทางหนึ่งในการเรียนรู้ตัวเองนะครับ ฉะนั้นพวกเรา เรียนรู้ตัวเองแล้วเราก็จะเข้าอกเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าการเป็นผู้ขอถ้าเรา ไม่มีเหตุมีผลในการที่จะเอ่ยปากการขอนั้น เราจะเห็นว่าใจของเรากระโดดโลดเต้นเศร้าหมองนะครับเพราะเราไม่ได้ไตร่ตรองเหตุผลในการที่ ทำเพื่อแล้วทำเพื่อกันแล้วนั้นเกิดโทษเกิดคุณ หรือไม่ในการที่จะเอ่ยปาก ด้วยกายด้วยวาจาไปเนี่ยนะครับ นะทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเขาทุกข์หรือเปล่า นะฮะถ้าฝ่ายนั้นผู้ขอเกิดขึ้นผู้ให้ไม่พร้อมจะให้นี่เขาเรียกว่าก็เกิดการทุกข์กันได้เหมือนกันนะครับ ทำให้ผู้คิดจะให้ไม่มีกำลังจะให้ก็เกิดการงอนกันได้เหมือนกัน เคืองกันงอนกันหาว่าไม่มีไม่ช่วยเหลือไม่สงเคราะห์อย่างนี้ก็เป็น กระแสโลกนะครับแต่ถ้าเป็นกระแสธรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าการขอตั้งมั่นสู่เกิดประโยชน์แน่นอนสร้าง บุญกุศลเนี่ยเขาเรียกบอกบุญเรี่ยไรก็เป็นส่วนหนึ่งในการขอเหมือนกัน แต่เจตนาเพื่อให้เกิดคุณประโยชน์กับส่วนรวมใช่ไหม นี่คือการขอและการให้ ขอเพื่อจะให้ทันทีใช่ไหมให้เกิดคุณประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลสืบเนื่อง ทั้งรูปธรรมและนามธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็พูดจากันในยามว่างๆนะครับก็ขอเอ่อใช้เวลาพอสมควรก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยนะมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของ อ่า คุณงามความดีนะมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ